นะครับมาดูเหรียญ แปลกๆอีกทีหนึ่งนะครับเป็น เหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญข้างล่างนะครับแปลก นะครับ เหรียญนี้ปกตินะครับเหรียญนี้ปกติ ดูก่อนครับ ปกติปกติแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญข้างล่างนะครับแปลก นะครับหายากเลยนะครับ เป็นปีสามหกบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันนะครับ เนี่ย นะครับ โทรศัพท์ก็โอ้ยไม่ชัด นะครับ เหรียญล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู นี่ นะครับ เหรียญล่างนะครับ แปลกนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่แปลกนะครับผมทำนี่เป็นคลิปที่สองนะครับผมตัวนี้ผมจะบอกรายรายละเอียดทุกด้านนะครับ ทุกอย่างเพราะโทรศัพท์ก็ไม่ชัด เหรียญนี้มันเป็น มันเป็นผดผื่นมันเป็นตุ่มหมดนะครับนี่ นี่ เต็มหมดเลยนะครับพื้นเหรียญนี่เต็มหมดเลยนะครับเป็นกรอบอย่างนี้ก็เป็นนะครับกรอบอย่างนี้ก็เป็น นะครับกรอบเล็กๆนี่ก็เป็นเนี่ยกรอบทองเหลืองๆนี่ก็เป็น พื้นเป็นหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้ไม่เป็นนะครับ เป็นหมดนะครับ เป็นหมดนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ไม่เป็นนะครับแต่พศเดียวกันปีเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับเป็นเหรียญเหรียญเป็นเหรียญลำดับสิบนะครับ ลำดับที่หายากด้วยนะครับ แบบแบบปกติ ละเอียดดีๆอย่างนี้ก็กับอยู่กับผมก็มีหลายเหรียญอยู่นะครับ แบบนี้มีเหรียญเดียวนี่แหละครับ ผมเลยเอาออกมาสังเกตดูเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะ นะครับ ด้านหลังก็ แบบเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ขี้กากนะครับ ไม่ใช่ขี้กากนะครับ ไม่ใช่เหรียญเป็นขี้กากไม่ใช่เหรียญเป็น ขึ้นสนิมขึ้นลานะครับไม่ใช่นะครับดูแล้วไม่ใช่เอากล้องเอาอะไรส่องแล้วมันไม่ใช่ เหรียญเป็นเองเลยนะครับ เหรียญเป็นขี้กากเหรียญเป็น กระดาษทรายไปเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเป็นหมดกรอบเล็กๆนี่ก็เป็นนะครับนี่ นี่ เป็นหมดเลยพื้นนี่เป็นเป็นทั่วเลยนะครับ นะครับไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ละเอียดนะครับ นี่ แปลกนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ว่ากรอบจะเป็นยังไง กรอบตัดนะครับฟันเฟียง เป็นหมดนะครับ เหรียญเหรียญนี้ไม่เป็นนะครับนี่เหรียญนี้ฝั่งนี้ไม่เป็น ตัวนี้เป็นหมดนะครับนี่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  ตรงนี้ก็เป็นนะครับเป็นหมดเลยนี่นี่เป็นหมดเลยตัวนี้ไม่เป็นนะครับ เหรียญนี้ไม่เป็นเหรียญนี้ไม่เป็นนี่ไม่เป็นอันนี้เป็นหมดเลยนะครับนี่ นี่นี่เห็นไหมครับเป็นหมดเลย นี่ เนี่ยลายๆนะครับเม็ดเป็นเม็ดหมดเลยนี่ เป็นมาจากกองกระสาบเลยนะครับ หรือเป็นที่บล็อกหรือเปล่าหรืออะไรนะครับแต่เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ปีสามหก หนาเท่ากันใหญ่เท่ากันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนี่ นี่เหรียญแปลกนะครับ เหรียญแปลกจริงๆสวยงามด้วยนะครับนี่ นี่ พูดง่ายๆเลยนะครับพูด บ้าน นอกบ้านนาเรานี่แหละนะครับ เนี่ย ดูที่ครับนี่ เป็นเสียนหรือว่าเป็นพูดง่ายๆเลยนะครับพูดธรรมดาธรรมดาพื้นบ้านเรานี่แหละเป็น เส้นผมเส้นเกศาอะไรนี่ก็แตกนะครับเป็นเม็ดในแว่นในอะไรนี่นะครับ ในข้อในอะไรของพ่อหลวงนี่ก็อย่างนี้เลยนะครับ แต่เหรียญอยู่ข้างล่างไม่เป็นนะครับ ไม่เป็น เหรียญแปลกจริงๆครับถ้าไม่แปลกผมไม่ถ่ายทำให้ดูหรอกครับแปลกจริงๆ นะครับ อันนี้ก็ไม่ลายนะครับขอบทองเหลืองเหลืองๆนี่ก็ไม่ลายไม่ลายนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเม็ดเม็ดไปหมดเลยนะครับเนี่ยเนี่ย เป็นเม็ดไปหมดเลย เนี่ยกรอบ ขึ้นมาเล็กๆนี่ก็เป็นเนี่ยเล็กๆนี่ก็เป็นเป็นหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ย ถ้าไปหาเซียนใหญ่เขาที่เขารับซื้อเหรียญนี่ก็น่าจะแพงอยู่นะครับ มันหายากนะครับเหรียญหายาก นะครับ นี่ นะครับดูก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญสวยงามจริงๆนะครับ แปลกจริงๆนะครับ ตัวนี้ลื่นไปเลยนะครับเสมอไปเลยตัวนี้ไม่เสมอนะครับนี่ไม่เสมอนะครับ แปลกเหรียญแปลก ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ